เต้นเร้าใจแน่นอนนะคะ กับนักธุรกิจระดับ Blue Diamond Director นะคะ เขาบอกว่า Sun Hero เส้นทางสู่ยอดมนุษย์ลูก
อืม
จะเป็นอย่างไรนะนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ขอเชิญพบกับคุณกฤตพัฒน์อ่องสกุลค่ะ
ฮีโร่ในความคิดของคุณต้องเป็นแบบไหนครับ ต้องใส่ชุดคอสยุดยอดมนุษย์ มีพลังพิเศษต่อสู้กับเหล่าร้าย เพื่อปกป้องโลกหรือเปล่าครับ และถ้าคนคนหนึ่งเกิดมาแสนธรรมดา คุณคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถเป็นฮีโร่ได้ไหมครับ สวัสดีครับผมก๊อฟกิตภัทรอ่องสกุลครับ หลายคนเคยผ่านคำถามที่ว่าใครเป็นฮีโร่ของคุณมาก่อนใช่ไหมครับ ตอนเด็กๆนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านการ์ตูนมากๆเลยครับซูเปอร์ฮีโร่ผมตอบแทบจะไม่ซ้ำกันได้เลย ทั้งกัปตันอเมริกัน ไอรอนแมน สไปเดอร์แมน และอื่นๆอีกมากมายเลยครับสำหรับผมณตอนเด็กฮีโร่ก็ต้องเป็นยอดมนุษย์สิ เป็นคนที่มีพลังมาช่วยกอบกู้โลก กอบกู้จักรวาลได้ แต่พอเริ่มโตขึ้นครับ ผมก็มีจุดหนึ่งนะครับ ที่เจอวิกฤตในชีวิตจริง ๆ เหมือนกันครับ วิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตของครอบครัวของผมครับ ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวคนจีนครับ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว มีโรงแรม ร้านทอง ปั๊มน้ำมันครับ คนทั่วไปอาจจะมองว่าผมโชคดีที่เกิดในครอบครัวนี้ครับ ครอบครัวที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของวิถีชีวิตของตัวเอง และจัดการกิจการที่สามารถเราสร้างขึ้นมาได้ แต่ใครจะเชื่อครับ เจ้าของกิจการกับกิจการเป็นเจ้าของเรา กิจการมันกลับกลายเป็นเจ้าของเราครับ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกเลยครับว่า เฮ้ย เกิดมาทั้งชีวิตอะไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ ผมเคยถามคุณยายครับว่าทำไมไม่ปิดร้านบ้าง ปีทั้งปีไม่ปิดร้านเลย คุณยายผมให้คำตอบง่ายๆครับว่า อ๋อ ก็กลัวลูกค้าไปซื้อร้านอื่น วิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ก็เข้ามาอีกอย่างหนึ่งครับทำให้ผมความคิดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนี้ยสั่นสะเทือนมากๆ ครั้งนั้นเนี่ย คุณพ่อผมโดนพนักงานโกงไปมากกว่าสิบล้านบาทครับ ผมเลยถามคำถามกับตัวเองครับว่า มันคือปลายทางความสำเร็จของผมจริง ๆ หรือเปล่า ยังไงก็ตามนะครับ วิกฤตทั้งหมดก็ยังมีข้อดีอยู่ครับ ท่ามกลางปัญหารอบๆจักรวาลที่ผมเจอวิกฤตเนี่ย ผมได้เห็นช่วงเวลาครับ ของพ่อกับแม่ผม ที่โคตรจะเป็น super dad แล้วก็ super mom เลยครับ ท่านพยายามประคับประคองทุกอย่าง ท่านใช้หนึ่งสมองสองมือของท่าน ที่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยครับ แต่มีความพยายามครับ จะทำจะต่อสู้กับปัญหาร้ายที่เข้ามา ผมเลยคิดเลยครับว่าถ้าผมเป็นลูก ผมจะเป็นฮีโร่แบบเขาให้ได้ ผมจะกู้วิกฤตครั้งนี้ให้ได้ แล้ววิกฤตแบบนี้มันต้องไม่กลับมาเจอผมอีก โชคดีครับ ปัญหาเหล่านั้นมันได้ผ่านไป ผมเลยได้รับโอกาสดีๆครับ ได้ไปที่อเมริกาครับ แน่นอนครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากอเมริกาครั้งนั้น มันทำให้ผมได้รู้เลยครับว่ามันยังมีอีกโลกใบใหม่อีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยรู้เลยครับ การทำงานที่ได้ใช้ชีวิต แบบที่เราอยากใช้จริงๆต่างหากคือการต่อสู้ที่คุ้มค่าที่ฮีโร่คนคนหนึ่งควรจะแลก อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำงาน แต่จงทำงานส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วหลังจากนั้นออกไปใช้ชีวิตครับ พอกลับมาเมืองไทยนะครับผมเลยตัดช้อยออกมาเลยครับ อะไรที่ทำให้ผมสำเร็จช้าอะไรที่ทำให้ผมเนี่ย ไม่ไปสู่ความสำเร็จให้เร็ว มันเลยทำให้ผมเปิดใจทำธุรกิจเครือข่ายครับ แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายครับพอผมเริ่มทำเริ่มทำเริ่มทำ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมจดจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับว่า ผมเริ่มเปิดโอกาสให้เพื่อนในคณะครับผมเรียนเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ที่ผมเรียนอยู่ณวันนั้นคือการเมืองครับ อาจารย์สอนไปเรื่อยๆอยู่ๆอาจารย์ก็พูดมาว่า นักศึกษาทราบไหม สิ่งที่ทำให้คนเนี่ยแตกแยกกันมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือการเมือง อยู่ๆอาจารย์ก็พูดมาครับว่าเรื่องที่สองคือคำว่าเครือข่ายครับ แล้วคนทั้งห้อง ก็หันมามองที่ผม ที่อยู่ด้านหลังห้อง เหมือนผมเป็นตัวร้าย เหมือนผมเป็นใครสักคนหนึ่งที่ ไปทำอะไรไปเหยียดเขาไปทำอะไรเขารู้สึก อะไรบางอย่าง ผมถามกับตัวผมเองครับว่าทำไมผมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ผมก็คิดได้ครับว่า แล้วถ้าธุรกิจนี้มันให้ความฝันเราได้ ถ้าพ่อแม่ เราเจอธุรกิจนี้แล้วสามารถกอบกู้วิกฤตได้ พ่อแม่เราจะยอมแพ้ไหม ผมได้คำตอบทันทีเลยครับท่านไม่มีทางยอมแพ้ ต่อสิ่งที่ท่านเจอแน่นอน นะครับ แล้วผมก็ลุยทำธุรกิจครับ ผมได้เห็น role model ต่างๆมากมายแล้วคนประสบความสำเร็จมากมายเลยครับ และสิ่งนั้นผมก็ได้รับมา มีหลายๆคนถามครับว่าทำไมธุรกิจ Legacy มีคนประสบความสำเร็จเยอะจังเลย ผมก็บอกเลยครับว่ามีความลับอยู่ครับ เพราะ Legacy มีอาวุธลับห้าอย่างครับ อะไรบ้าง เรื่องแรก Legacy ให้ดาบครับ แห่งผ่านที่ผ่านการลับคมผ่านการเรียนรู้สร้าง Passive Income ใน Academy ครับ Legacy ให้หอกแห่งความมุ่งมั่นจากโค้ชครับ Legacy ให้โล่แห่งทัศนคติบวกครับสร้าง mindset ที่ทรงพลังครับ Legacy ให้คลังสมบัติที่มีผลิตภัณฑ์ชั้นดีมากมายที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ Legacy ให้ธนูในการปักเป้าหลักชัยของผู้ชนะครับ และสิ่งเหล่านั้นเองครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จ ในตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ ผมสร้างรายได้มากกว่า สี่สิบ ล้านบาท ให้กับตัวผมและครอบครัวผมครับ แต่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นรายได้ โมเมนต์ที่ผมได้รายได้ ยังสู้ภาพข้างหลังผมเนี่ยไม่ได้เลยครับ ในวันที่ผมเนี่ย ประสบความสำเร็จ ผมได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ครับ มานั่งเป็นสักขีพยานให้กับผม แล้วให้คนทั้งแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ลุกขึ้นยืน แล้วก็ให้คนทั้งฮอตบมือให้กับพวกเขาในฐานะฮีโร่ตัวอย่าง ผมมีเวลาในการอยู่กับลูก ทั้งสองคน เกือบจะ full time หกเดือนแรกผมอยู่กับเขาตลอด และสิ่งสำคัญนะครับ ผมให้ภรรยาของผม หยุดงานเลี้ยงลูก full time ตลอด สี่ ปีครับ moment เหล่านี้ล่ะครับ มันคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันมากกว่าคำว่าเงินอีกครับ วันนี้ผมมีคำถามเนี่ยอยากจะถามคุณครับ คุณคิดว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องมีพลังพิเศษแบบไหนครับ พลังพิเศษอะไร ที่ใครๆก็มีได้ครับ แล้วคุณคิดว่าคนธรรมดาแบบผมแบบคุณเนี่ยก็มีได้ครับ อะไรครับ ผมขอแนะนำนะครับ ฮีโร่ วันนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีฝันไกล คุณไม่จำเป็นต้องมีธนูที่ยิงไกลได้เหมือนฮอกอายครับ แต่ขอให้คุณมีฝันที่ไกลแบบเขาครับ คุณไม่ต้องยิงใหญ่ให้ได้เหมือนสไปเดอร์แมนครับ แต่ขอให้คุณนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงกล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับ คุณไม่จำเป็นต้องฉีดเซรุ่มเหมือนกัปตันอเมริกันครับ ต้องแข็งแรงเท่าคนพันคนครับ แต่ขอให้คุณมีภาวะผู้นำมีจิตใจในการให้เหมือนเขาครับ คุณไม่ต้อง แข็งแกร่งแบบเทพเจ้าเหมือนธอร์ครับ แต่ขอให้คุณฟิตหุ่นดูแลตัวเองแบบเขาครับ คุณไม่ต้อง เก่งเท่ากัปตันมาเวลครับ แต่ขอให้คุณเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งชีวิตของคุณครับ คุณไม่ต้องรวยครับ เหมือนไอรอนแมนครับ แต่ขอให้คุณ เป็นคนที่สร้างตำนานและส่งต่อให้ฮีโร่คนอื่นต่อไปครับ เราทุกคนล้วนมีฮีโร่ในดวงใจครับ แต่คำถามหนึ่งซึ่งสำคัญนะครับ คุณเป็นฮีโร่ในใจของใครหรือยัง ทุกวันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรอยู่อย่างหนึ่งครับว่าฮีโร่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองครับ มันอยู่ที่เราเป็นคนสร้างและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนไปได้ต่างหาก เท่านั้นมันก็เกินกว่าคำว่ายอดมนุษย์แล้วครับ แล้ววันนี้ คุณพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ให้ใครสักคนหรือยังครับ สวัสดีครับ